พี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มา ที่สำนักปู่เทพห้วยทับทันครับพี่น้องพอดีเลขเข้า43 ตรงๆครับพี่น้อง ผมเองเลยมาตามตัวเลขต่อ หรือมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้องเฮา ของบ่าวสิงคานเดี๋ยวเฮาไปหาปู่เทพนำกันครับพี่น้อง วันนี้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขปู่เทพเขา43 ตรงๆครับพี่น้องเป็นเลขอ่างมังกรครับพี่น้องเนาะเป็นเลขอ่างมังกร ปู่เทพก็จะให้แค่3ตัวครับ 41 42 43ครับพี่น้องเนาะ ก็เข้า43ครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามตัวเลขให้ครับพี่น้องเนาะเข้ากับมาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานครับพี่น้องเนาะ
ครับ
เจริญสุขไปยัง FC บ่าวสิงคานและที่นี่วิถีชาวบ้านและวิถีชาวบ้าน Channel นะครับ ตอนนี้หลังจากหวยออกเมื่อกี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 ปู่เทพย้ำนักย้ำหนานะครับ ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสีครับ พี่น้องทุกท่าน ถูกกันบ้างไหม พอได้ใช้หนี้ใช้สินไหม ปู่เทพพอที่จะแบ่งเบาภาระท่านได้ไหม อยู่ที่สะพานบุญนะครับ นิ้วมือคนเรายาวสั้นไม่เท่ากัน ไม่งั้นคงไม่มีคนจนคนรวยนะครับ บางท่านเงินจะให้ลูกเต้าไปโรงเรียน 10 บาท 20 บาทก็ยังไม่มี บางคนก็ยังวิ่งหยิบยืมข้าวแม้แต่จะหุงตอนค่ำตอนเย็นก็ยังวิ่งหยิบยืมนะครับ บุญกุศลแต่ละคนสร้างมา ไม่เหมือนกัน ปู่เทพก็ให้แนวทางไป หากแม้น ท่านใดมีบุญมีกุศล ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ 43 ไม่ได้กลับเลยครับ พี่น้อง
เต็มๆเลยครับผม
ดีใจไปกับปู่เทพไหม นะครับ ขอบุญกุศลนะครับที่แอด ทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นแอด ที่นี่วิถีชาวบ้านและแอด บ่าวเชียงคานได้นำตัวเลขฝากให้กับ FC ผู้ที่เชื่อและศรัทธาในตัวปู่เทพ 43 ครับไม่ได้ดิ้นเลย ส่วนตัวอื่นทำไมปู่ถึงปล่อยปน อยู่ที่บุญกุศลนะครับ บางคนออก 5 บาท 10 บาท 20 บาทเพื่อจะสะสมบุญกุศล ไม่เหมือนกันนะครับ ที่นี่อ่างมังกรทิพย์สถานปู่เทพปีมะโรง งวดที่ 3 ใช่ไหมแอด
งวดที่ 3นะปู่
ใช่ครับ
งวดที่ 3 เต็มเต็มเลย
เขา ไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องกลับดิ้นดิ้นเต็มเต็ม นะครับ 43 นะครับ ขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ไม่มีบุญ ฉะนั้นหากแม้นท่านเห็นคลิปนี้แล้ว อย่ากดเลื่อนผ่านนะครับปู่เทพมีแนวทางที่จะฝากให้กับ FC ด้วย งวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6ครับ
งวดหน้าให้มีหกปู่
ครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6หลังจากพรุ่งนี้ หรือมะรืนนี้ลอตเตอรี่ออกมา ให้ FC ไปหยิบไว้เลย61นะครับ หยิบเลย หยิบไว้ก่อนเลย นะครับ3เนี่ยยังข้องใจเลข3อยู่นะครับ ว่ามันจะอยู่อีกไหม เพราะ3เนี่ยมันอยู่แล้วนะครับอยู่เมื่อกี้63มันอยู่3นะครับ
อยู่หน้าเนาะ
ครับปู่ก็เลยจับ4ใส่ซะเลยครับ มันก็เลยเป็น43ยังไงก็ได้ไม่ดิ้น งวดหน้า เอาไปก่อนเลขท้ายน่าจะเป็น61ก่อน
61ก็เนาะโอ้เนาะ
ครับ61ก่อนแต่3ปู่จะพิจารณาเลยนะครับ ว่าอีกใกล้ๆวันเดี๋ยวบ่าวเชียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้าน จะแวะเข้ามาหาปู่อยู่เรื่อยๆเพราะว่าแอดเป็นคนตำบลปราสาท พร้อมกับปู่เทพเองนะครับ ฉะนั้นวอนพี่น้อง ถ้ารักปู่เทพต้องรักบ่าวเชียงคานและที่นี่วิถีชาวบ้านด้วยนะครับ ช่วยกดแชร์กดไลค์กดแชร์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 ไปนะครับ สำหรับคิวนี้นะครับ3งวดซ้อนครับ
สามงวดซ้อนครับผม
ขอบุญกุศลที่ อ่างพญานาคนะครับอ่างมังกรพี่น้องอาจจะเคยเห็นคลิปว่าทำไมปู่ถึงชอบ43ไปดูกันไหมครับ
ครับ ครับ
มา
ไปตามไปดูเลยครับพี่น้องครับ
ไปดูเลยครับ3ครับ ไม่ได้โมเมนะครับตัวนี้เคยออกไปแล้วตัวนี้คือเลข 3ชัดเจนนะแอด
ครับ ชัดเจนครับผม
ครับผมชัดเจนครับสาม
ตัวนี้เลข4ครับ
สี่
สี่ครับ
ครับ
3 4 4 3เลย
ครับตัวนี้เลข1นะครับปู่เทพก็เลยบังว่า3 4 1
3 4 1 เนาะ
อืม
3 4 4 3 4 1 1 4นี่เต็มพิกัดเลยครับ
ครับตัวนี้จะเป็นหนึ่ง ครับ
อืม
ไม่ได้ดิ้นเลย นะครับไม่ได้ดิ้นเลยออกเต็มเต็มพิกัดนะครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปู่เทพโมเมนี่คือเลข 3นี่คืออ่างมังกรนะครับตัวนี้เลข4ตัวนี้เลข1ปู่ก็ไม่ได้ให้เลขหลายตัวนะครับ
นี่คือที่ไปที่มา 4 3 3 4นี่ชัดเจนนะปู่เนาะ
เต็มพิกัดเลย
ชัดมากเลย
นะครับ
ครับ
เต็มพิกัดเลย ออก95อีกนะเมื่อกี้9ก็ยังอยู่ ไม่คิดว่ามันจะอยู่ถึงระดับนี้ครับ
อืม
9อยู่พี่น้อง3งวดซ้อนเลยไม่ได้ดิ้นเลย9ไม่ได้หนีด้วย
ครับ สามงวดซ้อนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ 3งวดซ้อนพี่น้องข้องใจไหม
อ่า
79นะครับในงวดวันที่17ใช่ไหม
ก็มาเหมือนเดิม
มกรา
ครับ
09มันก็มา
ก้าวไม่หนีเลย
แค่9ไม่หนีเลยคราวนี้มา95เมื่อกี้อีกเมื่อกี้นี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยดูสิไม่หนีเลย
มาอยู่ ครับ
จับต้นชนปลายไม่ถูกเลย
ครับ
ครับ ไม่แน่3มันมา63แล้ว
อ่า
แล้วก็มันมา43แล้ว
สื่อสารแล้ว
ครับพี่น้อง เดี๋ยววิเคราะห์ร่วมกัน
ครับ
นะครับว่าจะมาตัวไหนในนี้มีหวยอยู่นะ เดี๋ยวแอด ที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคานจะตามให้พี่น้องอยู่
ครับ ตาม
นะครับจะตามให้พี่น้องอยู่ว่ามันเป็นเลขตัวใด
ตัวไหนบ้าง
นะครับ ตัวนี้ฝากเป็นน้ำจิ้มก่อนได้ไหม ฝากเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ ฝากเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ
เดี๋ยวปู่เลย
ตัวนี้คือเลขอะไรตัวนี้คือเลขอะไรฝากเป็นน้ำจิ้มก่อนในกล้องพี่น้อง FC เห็นเป็นเลขอะไรครับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ มันจะวนรอบไปแล้วนะครับ
โยนไปรอบ
จะวนไปให้รอบเลย จนกว่าวิหารท้าววิรูปักษ์จะเสร็จนะครับ พี่น้องดูนี่คือเลขอะไรวิถีชาวบ้านให้เขาดูเองนะครับ ชัดเจนไหมครับ FC ครับ
ๆพี่น้องก็เห็นตัวใดก็คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อข้างล่าง สำหรับปู่เองเห็นตัวไหนครับผม
ปู่ก็ยังวิเคราะห์อยู่นะครับปู่ยังวิเคราะห์อยู่
โอ้ยังไม่พอ
นะครับ แต่9มันเหมือนเลข9จังเลยครับเนี่ย นะครับ จะเป็น9161อย่างที่ปู่ว่าหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูชัดๆ
แต่ผมว่า61นะปู่
61ใช่ไหม
ครับ แต่ว่าหนึ่งนี่ชัดเจน
1ตัวนี้หรือตัวไหน
แล้วตัวนี้แหละครับผม
หนึ่งตรงตัวกลาง
1ตัวกลาง
ครับหนึ่งตัวกลาง
ครับชัดเจนเลย
หนึ่งชัด
ชัดมากเลยครับ หรือ41หรือ แต่ว่าหนึ่งชัดเจนเลย
งามมากเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะตามทุกช็อตทุกมุมให้พี่น้อง FC ได้เห็นกันนะครับ เลขดังเป็นไงมั่งขอให้ท่านจงโชคดี เลขดังก็คือ4341เลขดังก็คือ41วันวาเลนไทน์
ครับ
นะครับ ที่ไหนได้ออก43เลย นะครับ
ไปดู อ่างมังกรเนาะ
ครับ
แล้ว FC เห็นตัวไหนบ้างขอคอมเมนต์ด้วยเนาะ
ครับคอมเมนต์ท้ายคลิปเลย
ครับแล้ว
ด้านล่างคลิปเลยว่าเห็นตัวไหน
เราฟังสรุป
แล้วมาวิเคราะห์ร่วมกันกับปู่เทพ
ครับผม
ปู่เทพก็จะอ่านคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะวิเคราะห์ไปพร้อมกับที่นี่วิถีชาวบ้านและบ่าวเชียงคาน
ครับ ครับผม
นะครับติดตามปู่เทพในช่องนี้นะครับ
ครับ
สาธุครับโชคดีทุกท่านครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านปู่เทพเนาะ ที่มาให้แนวทาง3งวดติด
3 งวดติดแล้วครับ
3 งวดติดนะครับพี่น้องครับหลังจาก บวงสรวง ยกครู
ไหว้ครูบุรพาจารย์
เสร็จ แต่ก่อนยังไม่มี YouTube อยู่อะไรปู่บอกว่า15งวดติดก็มี
15 งวดซ้อนเลย
15งวดซ้อนก็ยังมีเนาะปู่เนาะ
ครับ
พี่น้องก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครับที่นี่วิถีชาวบ้านกับเป่าเสียงข้านำเนี่ยครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับวันสวัสดีครับ
เจริญสุขครับ